มาครับเดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวงานสะพานกันนะครับ แล้วก็คงไม่ลืมของฝากแพนเค้กนะครับ แต่ว่าแพนเค้กคงไม่ได้ไปแล้วครับ เพราะด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง น่าจะไปนานอ่ะ เดี๋ยวกลัวนางงอแงกลับบ้านก่อนเลยแบบเอานางไว้นี่ก่อนว่างๆเดี๋ยวพานางไปเดินเล่นงานสะพานกัน แล้วสวยขายไส้กรอกอยู่ ทำไรเหรอคะ
มันยังอยู่ด้วยอ่ะ
ทำไม
ไป
ไปไหนอีก
ต้องมา
ไปอีกแล้วโรงแรม ทำอะไรอยู่
ไม่เหรอ
เหรอ อ๋อเห็นละ
ไม่นะ
ขายได้ยังขายได้ยัง
ไป
ไปไหนอีกแก
ขายตัว
ฮะ
ขายตัว
ขายตัวใครจะเอาเนี่ย
เอา
เอาย่างต่อดูก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้นะ
โอ้ยค่ะตัวเองตัวเองสิไม่รู้ด่ะ
เป็นไรคัน ซีบรูดเถอะ ดูแต่ที่เดียว
ฮะ
ดูแต่ที่เดียว เอาของมาเก็บไว้บ้านยัง
ตั้งนานแล้ว
โอเค
ทำไมหรอ
ไม่จะไปเที่ยวงานสภาจะเอาอะไรไหม
อยากไปกับแกอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปวันนี้ไปกับเพื่อนเยอะ โอเคป่ะ เดี๋ยวมันกลับมาดึก
ไม่ดึกหรอก
ดึก
ไม่ดึกหรอกแกเที่ยงสิ
อ๋อไม่เถียงก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปนะ โอเคป่ะ เดี๋ยววันนี้ซื้อของฝากมาให้
เออ แล้วก็โค้กขวดแก้วหนึ่ง
แก้วใหญ่ป่ะ
อันใหญ่
เอาปลาหมึกกี่ไม้
สาม
สามไม้นะ เอาหนวดหรือเอาตัว
เอาตัวเอาหนวดด้วย
เอาเหรอทั้งตัวทั้งหนวดนะ เดี๋ยวซื้อมาให้นะ
เออ
โอเค บอกรักหวานๆให้ชื่นใจก่อนเร็ว บอกรักก่อน
รักนะตัวเอง
<laughs> ทักทาย FC ด้วยเร็ว
อ่ะkfc อ่ะ
โอเค โอ้โหจักรแลขำมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวไปก่อนเพื่อนรอแล้วแล้วซื้อปลาหมึกมาฝากนะคะ
โอเค เออ
จุ๊บก่อนเลยจุ๊บ FC ก่อน โอเค ก็มาถึงแล้วนะครับ งานสะพานก็อยู่ลานจอดรถอยู่คนก็เริ่มหลั่งไหลกันมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
5,000 บาท
โอ้ยใครแต่งหน้าให้เอ่ยสวยจังเลย
สดใสที่ช
โอ้ยสวยจัง เอาปลาหมึกมาให้ยังไงเมื่อวานน่ะที่บอกว่าจะเอาไป
ม เออใช่
ซื้อมาให้ เนี่ย แต่งหน้าใครแต่งหน้าให้คะ
ตัวเองอ่ะ
เหรอสวยจังเลยทำไมเธอไม่โกนหนวดโกนเขาบ้าง
แหมมันใช่ผมยังไงว่าจังเลยเนี่ย
เออก็เป็นห่วงนี่ไงโกนหนวดบ้างไปไหน
ไป ทำแบบ
ไม่เอากินข้าวก่อนหิวข้าวเดี๋ยวไม่มีแรง
เอ๊ะ
เอาไปกินด้วยนะ
ไม่อยู่หรอก
เดี๋ยวมันจะบูดก่อน
ยังไม่อยู่หรอกไอเนี่ย
เหลือโพสท่าสวย FC ดูก่อนเร็ว
ไม่อยู่เหมือนกัน เฮ้ยแบงค์500